จะต้องอยู่กับคนที่ชอบด่าพูดจาหยาบคาย เขาจะได้รับวิบากกรรมอะไรบ้าง เพราะว่าหลายๆท่านเองในตอนนี้นะครับ ต้องทนกับสามีที่เป็นคนชอบด่าว่าชอบดูหมิ่น พูดจาหยาบคายใส่ภรรยา ภรรยาที่อยู่ด้วยก็ต้องมารับอารมณ์สามี ทำอะไรไม่ถูกใจ พูดอะไรไม่ถูกใจ หรือไม่ได้ดังใจเขา เขาก็จะด่าว่าต่อว่าต่างๆนานา โดยเฉพาะภรรยาที่ได้สามีต้องทำมาหากินคนเดียว ภรรยาอยู่บ้านหรือคอยเลี้ยงลูก เมื่อสามีกลับมาหรือสามีไม่พอใจ เพราะว่าต้องหาเงิน ภรรยาเมื่อไม่ได้หาเงินก็เป็นที่รองรับอารมณ์ของสามี เมื่อเจอสามีแบบนี้ก็มีความทุกข์เครียดนำพาให้การใช้ชีวิตคู่นั้นมันไม่มีความสุขอย่างที่ใจคิดอย่างที่ตั้งความปรารถนาไว้หรือแม้แต่บางท่านเองนะครับที่เป็นสามีก็อาจจะได้ภรรยาที่พูดจาไม่ดีชอบด่าสามีชอบว่าสามีเรื่องเล็กน้อยเรื่องนิดหน่อยก็คอยด่าคอยว่าบางทีก็อาจจะพูดจากระทบกระเทียบสามีพูดจาหยาบคายให้สามีสามีก็ไม่ตอบโต้ไม่เถียงถึงแม้ว่าจะไม่เถียงไม่ตอบโต้แต่ผู้ที่พูดหรือผู้ที่คิดหรือผู้ที่กระทำอย่างเช่นภรรยาคอยด่าว่าสามีมันก็มีโทษและก็ได้รับผลวิบากกรรมเช่นเดียวกันหรือบางด้านเองที่เป็นลูกก็อาจจะต้องอยู่กับพ่อแม่ที่ชอบด่าว่าทุกเรื่องราวไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ไม่ถูกใจก็โดนด่าหรือบางครั้งพ่อแม่ก็เป็นคนที่พูดจาหยาบคายใส่ลูกหรือพูดกระทบกระเทียบให้ลูกผู้เป็นลูกที่ต้องอยู่กับพ่อแม่แบบนี้มันก็มีความทุกข์การใช้ชีวิตก็ไม่มีความสุขหรือแม้แต่พ่อแม่เองบางท่านเลี้ยงลูกมาอย่างดีเอาอกเอาใจอย่างดีพอลูกโตมาทำมาหากินได้หรือบางคนนี่ก็ไม่ทำมาหากินคอยแต่ขอเงินพ่อแม่ผลาญทรัพย์สมบัติของพ่อแม่เมื่อไม่ได้ดั่งใจพ่อแม่ไม่ให้ก็ด่าว่าพ่อแม่เสียเสียหายหายหรืออาจจะพูดกระทบกระเทียบพูดจาหยาบคายพูดด้วยความโกรธเพราะไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำให้พ่อแม่นั้นเสียอกเสียใจทำให้พ่อแม่มีความทุกข์การกระทำแบบนี้ก็มีโทษมากและก็มีโทษหนักด้วยหรือบางท่านเองอาจจะทำงานในขณะนี้ก็อาจจะต้องอยู่กับเจ้านายที่เป็นคนชอบด่าชอบว่าหรือหัวหน้าที่ชอบด่าชอบว่าเราทำอะไรผิดพลาดนิดหน่อยทำไม่ได้ดังใจ ก็จะพานโกรธแล้วก็ด่าต่างๆนานาหัวหน้าบางคนหรือเจ้านายบางคนก็อาจจะด่าไปถึงบุปการีด่าไปถึงพ่อแม่ซึ่งเป็นการกระทำที่หยาบคายมากหลายๆท่านเองเมื่อเจออย่างนี้ก็ทำงานไม่มีความสุขมีแต่ความกดดันก็เกิดความเครียดแล้วก็เก็บกดด้วยเพราะว่าจะต้องทำมาหากินเพื่อให้ได้เงินมามาเลี้ยงครอบครัวหรือแม้แต่บางท่านเองก็อาจจะต้องมีเพื่อนที่ชอบด่าว่าหรือแม้แต่คนไม่รู้จักหรือคนที่อยู่ข้างๆบ้านก็เป็นคนที่ปากไม่ดีชอบด่าชอบว่าชอบนินทาหรือชอบพูดหยาบคายเมื่อเราต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้แน่นอนว่าย่อมจะมีความทุกข์เป็นธรรมดาในเรื่องของการด่าว่าหรือพูดจาหยาบคายพูดด้วยความโกรธนี้พระพุทธองค์ท่านก็ตรัสเอาไว้เช่นเดียวกันซึ่งการด่าว่าหรือการพูดจาด้วยอารมณ์โทสะพูดทำให้คนอื่นเสียอกเสียใจพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าวิบากกรรมอย่างเบาจะเป็นไปเพื่อการได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจส่วนวิบากกรรมอย่างหนักนั้นจะเป็นไปเพื่อทุกขติภูมิคืออบายทุกขติวินิบาตนรกก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้มีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากแต่ถ้าได้รับผลณปัจจุบันนี้ตอนนี้ตัวเขาเองนั่นแหละมีความทุกข์เพราะคนที่มีความสุขคงจะไม่มาด่าคนอื่นมาว่าคนอื่นแต่ทีนี้เราเองที่ถูกกระทำถูกคนอื่นตำหนิติเตียนหรือถูกคนอื่นด่าว่าเราควรจะวางจิตอย่างไรจะได้ไม่มีโทษไม่ต้องมารับผลวิบากกรรมนี้พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าถ้าเราเองเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมเราพยายามที่จะให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนาหรือในแต่ละวันเนี่ยเราเองก็พยายามที่จะอยู่ในศีลในธรรมแต่ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือจะเป็นภรรยาพ่อแม่ลูกเจ้านายหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่คนข้างบ้านเขาก็ยังมาด่ามาว่าเราด้วยความอิจฉาริษยาบ้างหรืออาจจะเกิดจากการที่เราทำอะไรไม่ถูกใจเขาเขาก็มาด่ามาว่าพูดจาหยาบคายให้เราเราเองจะต้องรู้วิธีวางจิตนั่นก็คือเมื่อเขาด่าว่าเรามาแล้วเราเองจะต้องไม่คิดอกุศลคือเมื่อเราได้ยินเสียงด่าว่าจากการที่เขาคิดไม่ดีกับเราแล้วเขาพูดมาเมื่อเราได้ยินแล้วอย่าคิดปรุงแต่งคืออย่าทำให้เกิดความโมโหอย่าทำให้เกิดโทสะเพราะว่าโดยหลักแล้วกายกับใจนี้มันจะคู่กันแต่ถ้าเมื่อใดเราได้ยินเสียงที่เขาด่าว่าแล้วเราเกิดความไม่พอใจ เสียงที่คนอื่นด่าว่านั้นมันจะเข้ามาผูกจิตแล้วก็จะเป็นสังโยชน์และก็จะเกิดนิวรณ์คือความพยาบาทหรือความคิดไม่ดีการคิดประทุษร้ายกลับไปหาคนอื่นกลับไปหาต้นตอของเสียงการปล่อยให้เสียงมาผูกจิตเป็นสังโยชน์และเป็นพยาบาทเกิดนิวรณ์ขึ้นมาก็จะมีโทษเพราะการปล่อยให้เสียงหรือกิเลสนี้มาผูกมัดจิตไว้ก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้จิตเศร้าหมองทำให้จิตนั้นเกิดอารมณ์โทสะเกิดความโกรธขึ้นแน่นอนว่าจะมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากฉะนั้นพระพุทธองค์จึงพยายามให้เรานั้นฝึกอยู่กับกายเวทนาจิตและธรรมหรือสติปัฏฐานสี่นี่คือที่ตั้งของจิตเป็นกองกุศลอย่างแท้จริงเพราะถ้าจิตไม่ตั้งอยู่กับกายเมื่อหูได้ยินเสียงที่เขาด่าว่าเสียงเหล่านั้นหรืออารมณ์เหล่านั้นก็จะมาผูกจิตนำพาจิตให้ออกไปจากกายแล้วก็ไปพอใจไปเพลิดเพลินอยู่กับเสียงด่าก็จะไปคิดไม่ดีไปคิดประทุษร้ายหรือพยาบาทอาจจะไปด่าตอบหรืออาจจะไปทำร้ายไปคิดไม่ดีกับเขาพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเมื่อเสียงเหล่านั้นมาผูกจิตแล้วให้รีบมีสติให้ไวละความเพลินในอารมณ์นั้นเสียละความเพลินในเสียงนั้นเสียเปรียบเสมือนไฟที่ไหม้เสื้อผ้าหรือเส้นผมเราเองก็จะต้องใช้ความเพียรพยายามที่จะดับไฟนั้นฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อเกิดความคิดหรือจิตนั้นไปเพลินอยู่กับเสียงที่เขาด่าว่าก็ให้มีความพยายามมีความเพียรให้มากเพื่อที่จะละอารมณ์นั้นด้วยการมีสติอยู่กับกายเพราะการระลึกไปในทางที่ผิดมันก็จะเป็นมิจฉาสติมันมีแต่โทษนำพาให้เกิดทุกข์และก็จะได้รับวิบากกรรมด้วยถ้าเราเองมัวแต่ไปเพลินอยู่กับอารมณ์นั้นและเราเองก็ด่าเขาไปเถียงกับเขาเราเองก็ไม่แตกต่างจากเขาเหล่านั้นเผลอๆเราเองอาจจะหนักกว่าเขาด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีทุกขติเช่นเดียวกันถ้าวิบากกรรมอย่างหนักก็จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยและเราเองถ้าไปเถียงเขาไปด่าเขากลับแน่นอนว่าวิบากกรรมอย่างเบาเราก็จะได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจเช่นกันฉะนั้นเราเองก็ควรจะทำตรงข้ามกับเขาถ้าเขาด่าว่าเราเองจะไม่ด่าว่าเราจะเป็นผู้ที่สำรวมเราจะมีความเกื้อกูลมีความเมตตาแล้วก็แผ่เมตตาให้คนเหล่านั้นสำรวมกายสำรวมวาจาและสำรวมใจของเรามันก็จะมีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบากด้วยและเราเองก็ไม่ต้องไปทุกข์ร้อนกับคำด่าว่าเขาอยากจะด่าก็ด่าไปเพราะว่าถ้าเราเองมีจิตใจสูงเราก็ไม่ตอบโต้เขาเราจะพูดด้วยเหตุและผลอันไหนที่เราผิดอันไหนที่เราถูกเราก็สามารถแจกแจงได้แต่ถ้าเราไปตอบโต้เขา มันก็จะไหลไปสู่ที่ต่ำเหมือนกับเขา แต่ถ้าเรามีจิตใจสูง เราเองก็จะสำรวมทั้งความคิดการพูดและการกระทำได้